เราย้ายเข้าห้องเช่าใหม่ คืนแรกเจอผ้าห่มเก่าพับเรียบร้อย วางบนเตียง มีกลิ่นน้ำอบไทยอ่อนๆ ลอยมาติดปลายจมูก ตอนแรกก็คิดว่าหอมดีนะ เหมือนมีคนดูแล พอตกดึก กลิ่นน้ำอบจากผ้าห่มมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ หอมจนฉุนชวนเวียนหัว พยายามข่มตานอน แต่ก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมอง อยู่ๆ อุณหภูมิในห้องก็ลดวูบ เย็นยะเยือกจนขนลุกซู่ กลิ่นน้ำอบลอยคลุ้งจนแสบจมูก พร้อมกับได้ยินเสียงคนหายใจรวยรินอยู่ใกล้ๆ เราค่อยๆ ลืมตาขึ้นมามอง ไม่เห็นอะไรในความมืด แต่ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองมันชัดเจนขึ้นทุกที แล้วเสียงกระซิบแผ่วๆ ก็ดังขึ้นข้างหู ห่มผ้าให้ยายหน่อยสิหลาน เสียงแหบแห้งเย็นยะเยือก เราสะดุ้งสุดตัวแทบจะกระเด็นจากเตียง รีบคว้าผ้าห่มผืนนั้นโยนออกไปนอกห้องทันที ทันทีที่ผ้าห่มหลุดมือ กลิ่นน้ำอบที่ฟุ้งอยู่ในห้องก็หายวับไปพร้อมกับความเย็นยะเยือก ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยแตะต้องผ้าห่มผืนนั้นอีกเลย แค่นึกถึงกลิ่นน้ำอบในผ้าห่มผืนนั้น ก็ยังขนลุกไม่หาย ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง